วันนี้พวกเราอยู่ที่หัวหินนะครับ งานแต่งริมทะเล เจ้าสาวเลือกรูปแบบดูโอนะครับ นักร้องคู่เปียโน แล้วก็มี sound system ของพวกเราด้วย ก็จะให้อารมณ์สบายๆ แล้วก็เป็นเพลงสากลทั้งหมดนะครับ เริ่ม set up ประมาณบ่ายสามครับ อากาศจะร้อนนิดนึง แต่ว่าเพื่อบ่าวสาวแล้วเนี่ยพวกเราก็บ่ยั่นแน่นอน สถานที่นี่ก็คือโรงแรมโซโซฟิเทลหัวหินนะครับ อย่างที่เห็นเลยสวยงามทุกมุมเลยทีเดียวเชียว หลังจากช่วงพิธีการนะครับ ก็จะมีเล่นเกม มี toasting กันอย่างมีความสุขนะฮะทั้งบ่าวสาวแล้วก็แขก จะมีช่วงสุดท้ายที่เป็นไฮไลท์นะครับ คือบ่าวสาวเนี่ยต้องการให้พวกเราเล่นเพลง Perfect ในระหว่างที่เขาทั้งคู่เต้นรำเพียง สอง คน หลังจากที่แขกกลับไปแล้ว ยอมรับว่าตื่นเต้นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีแค่วงเราแล้วก็บ่าวสาวเท่านั้นเลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจJaaJa Band นะครับ แล้วก็ขอให้บ่าวสาวมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณทีมคุณเบล Best Friend Wedding ด้วยนะครับ ที่แนะนำงานนี้มา ก็ให้โอกาสพวกเรานะฮะได้มาเจอสิ่งที่สวยงามแบบนี้
Perfect tonight.